สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะก็1ปีก็จะมาครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปเจรีน่าคลิปนี้ก็คือ จะมา recap กับอีเวนท์ที่เพิ่งจบไปนั่นก็คือ Miss Universe Thailand 2017 ไฟมาละ ส่วนตัวก็คือจากปีที่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับติ่งนะคะของกุสุมาชาวดอนก็น้องกุ้งก็พลาดรางวัลไปแต่ว่าปีนี้เนี่ย จากวันแรกเลยนะคะส่วนตัวพี่เองเนี่ยก็ชอบน้องมาริยาปุณเลิศลาภนะคะแล้วก็น้องฟ้าใส แต่จะเอนใจไปให้มาริยานิดนึงนะเพราะว่า ชอบนางงามที่ มีความเป็นนางแบบในตัวนะคะแล้วก็มีความ fierce ความแบบ สวยสง่าสวยสะกดใจอะไรอย่างเงี้ยจะชอบนางแบบแบบสไตล์แบบ นางงามสไตล์แบบนี้เนี่ย ซึ่งพอมาริยามาลงเนี่ย ในปีนี้นะก็เราก็ติดตาม นะคะเต็มที่เลย ก็ อีเวนต์นะคะก็จัด Final Day ใช่ไหมก็จัดไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะก็ จะไม่ได้เป็นสดจะเป็นถ่ายทอดแบบเขาเรียกว่าอะไรทอดแห้งใช่ไหม คืองานจัดออกมาได้แบบดีมากอะสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเห็นได้จากเวที Miss Universe Thailand ก็คือ ความแพงความแบบ อลังการของแสงสีเสียงเนี่ยสำหรับปีนี้นะให้เต็มที่เลยแล้วก็อย่างเพลงประกอบที่เป็น ใช้เป็นเพลงธีมของปีนี้ก็คือเพลงสุจักรวาลเนี่ย ก็เพราะมากแล้วก็เหมาะมากๆกับนางงามที่แบบ คือเดินขึ้นมาแบบโมเมนต์ที่รับมงอะไรเงี้ยมันดูขลังมันดูแบบ มันดู real มันดูแบบจักรวาลที่แท้ true นะคะถ้าเป็นภาษาแบบว่าภาษาที่คอมเมนต์กันในบอร์ด ซึ่งเราก็ติดตามแล้วก็ จากงานตอนที่เปิดตัวใช่ไหมที่เราเปิดตัวก็สวย ชุดว่ายน้ำก็มีความเหมาะสมนะคะแล้วก็จะเป็นชุด พื้นเมืองไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะพื้นเมืองก็สวย นางงามที่เด่นๆก็จะมีน้องกรองทองนะคะ ฟ้าใสน้องฟ้าใสน้องโบน้องเฟรมนะคะที่เดินเก่งๆนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือน้องแก้มเบอร์15ซึ่งชีเป็นคนที่แบบ confidence มากนะคะไม่ว่าจะเป็นในรอบของการเดินหรือว่าการตอบคำถามนะคะก็สามารถทำให้แฟนนางงามเนี่ยได้แบบมีอะไรให้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นในทางที่มันแบบมันน่าจดจำมากๆนะคะสำหรับปีนี้ แล้วก็คำถาม ก็ค่อนข้างที่จะวัดสมอง ของนางงามด้วยนะคะไม่ใช่คำถามที่ง่ายจนเกินไปเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่แบบ คุณจะตอบยังไงให้ได้มงเข้าใจไหมคะคุณจะตอบยังไงให้ฟังแล้วมันดูแบบ กินใจผู้ชมมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วนตัว 2 คนที่
และค่ำคืนนี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งการแสดงพิเศษจากศิลปินรับเชิญครับ
3 คนที่ตอบดีสำหรับตัวพี่นะพี่มองว่าน้องฟ้าใสน้องโบแล้วก็มาริยาตอบดี
โดยคุณแก้มวิชญานีเปียกลิ่น และคุณว่านวาดานรัชยาวีวีระสุทธิมาศ
แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือการรับส่งของพิธีกรนะคะคุณลิซ่าแล้วก็คุณเหม
ทั้งสองท่านนะครับ จะมากับบทเพลงใหม่ล่าสุด ของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ครับ
ก็ทำได้ดีนะคะ
ในชื่อเพลง
รวมๆเลยอ่ะ
สู่จักรวาลครับ
Miss Universe Thailand ปีนี้น่ะค่อนข้างที่จะแบบถูกใจอ่ะคือแบบ ดูแล้วมีความสุขอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เชียร์ก็คือมาริยาได้มงกุฎในปีนี้ไปแต่สำหรับพี่พี่มีความรู้สึกว่า ในท็อป 10 ยังมีคนที่มีศักยภาพที่สามารถที่จะกลับมาเอามงกุฎได้ในปีต่อไปอย่างเช่นน้องกรองทอง น้อง ไม่แน่ใจว่าอีกคนหนึ่งอายุเกินหรือยังนะแต่ว่าน้องกรองทองเนี่ย สามารถกลับมาได้นะ แล้วก็จะมีน้อง น้องแอนนาน้องแอนนาที่ไม่เข้าท็อป 10 ที่เป็นลูกครึ่งที่มาจากภูเก็ตนะคะ นั่น ก็สวยคนหนึ่งอาจจะต้องแบบ ไปพัฒนาอะไรต่างๆเพื่อที่จะกลับมาแล้วแบบ ชนะขาดคือเดินมาปุ๊บ เราเห็นมงกุฎแบบพร้อมสวมเลยแต่ว่าปีนี้ต้องยอมมาริยาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบเดินชุดว่ายน้ำรอบชุดราตรีนะคะ ชุดราตรีก็สวย คนที่ใส่ชุดราตรีสวย มากคนหนึ่งในท็อป 5 น่าจะเป็นน้องโบนางสาวเชียงใหม่นะคะค่อนข้างที่จะแบบ สวยอะ แต่ก็เลือกยากเนาะถ้าเป็นเราเป็นกรรมการเราก็จะรู้สึกแบบ จะให้ใครดีจะไทยจะฝรั่งจะลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สำหรับปีนี้ Miss Universe ที่ลาสเวกัสเนี่ยมันก็แบบเร็วมากๆนะคะก็เวลาเตรียมตัวอาจจะ ไม่เยอะนะคะแล้วก็คือ เขาอาจจะต้องเลือกคนที่ พร้อมที่จะไปประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ทุกคนคิดยังไงบ้างคะกับผลการประกวดในปีนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพิมพ์ได้นะคะก็คลิปนี้ก็จะลงใน YouTube แล้วก็ถ้ามีแบบว่าข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะ recap ใดๆแล้วก็จะมาพูดคุยกันในคลิปถัดไปนะคะกับการประกวดนางงาม สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ